สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องขนส่งน้อยเพชรลำเพลินนะคะ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องนะคะ มาชมบรรยากาศนะคะ ท่งไฮ่ท่งนานะคะ พี่น้องคะ ข้าวเขียวไป ข้าวเป็นกอไปนะคะ พี่น้อง ขนาดเราบ่ทันได้อ่อยปุ๋ยเดะนี่พี่น้อง ถ้าเราบ่อ่อยปุ๋ยมันก็สิสัดโด่งๆขึ้น คือว่าข้าวงามอยู่ครับพี่น้อง แต่ก็หม้อง หม้องยาวหม้องบ่ล่ะ คือว่าล่ะ บรรยากาศครับพี่น้องครับ บรรยากาศดีดี บรรยากาศสวยงามมาก ธรรมชาติบำบัดนะคะ พาพี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งข้าวอยู่ไร่อยู่นาเนาะพี่น้องเนาะ เขียวเบิดเลยเด้อพี่น้องนะ เขาเจ้าก็เขียวเบิดเลยเด้อค่ะ เขียวขจี เขียวสวยงาม มีอยากห่างแหน่แต่อยู่ไร่ใต้ครับ เพราะว่าเพิ่น เพิ่นน้ำหลาย เพิ่น เพิ่นบ่ขึ้น เพิ่นจั่งใด เดี๋ยวก็ได้สามนะคะ อืม พี่น้อง นะ เนื่องจากฝนตกนะครับพี่น้อง น้ำกะ น้ำกะขึ้นหลาย น้ำขึ้นเยอะ อืม หอยเชอรี่ สวยงาม สวยงามพี่น้อง หม้องนี้ก็สามแล้ว เดี๋ยวก็ขึ้น เดี๋ยวมันก็ขึ้นนำน้ำ หม้องน้อยๆนี่มาสามแล้ว พี่น้อง โอ้ย เบิ่งแหน่ ธรรมชาติ สะออนธรรมชาติ สะออนนาเจ้าของ มันโดนได้มาเทื่อหนึ่งจะแม่นมีความสุขหลายซะ ได้มาเลาะทุ่งเลาะท่าเลาะเบิ่งไร่เบิ่งนาพี่น้องเอ้ย งามคัก อืม ข้าวไร่นี่โพดคักพี่น้อง เขียวงามว่าซั้น ปีกายนี่ ได้ข้าวหลายอยู่เดะ แต่เบิ่งปีนี้ว่าสิได้หลายส่ำใด มันสิส่ำกันบ่ มีน้ำเลี้ยงมันอยู่ตลอดอยู่เดะ หญ้ามันก็สิบ่เกิดนะคะ จักหน่อยก็ผักคะแยงนาก็เกิดขึ้น อืม เริ่มป่งแหน่แล้วผักคะแยงนา เป็นเบี้ยน้อยนะ บรรยากาศสดชื่นมาก เห็นแล้วสบายหูสบายตา ให้พี่น้อง เอฟ ซี ต่างประเทศได้เห็น บรรยากาศบ้านเฮายามแลง แดดร่มลมตก พู้น ทางน้องชายกับพ่อกำลังอั่น ตัดหญ้าแบกให้งัว ป๊าดงามงามงามพี่น้องงาม น่ะ ต้นบักม่วงกส สองต้นนี้ก็ตั้งแต่ อีพ่อใหญ่ปลูกไว้ เดี๋ยวนี้เลาก็ตายเบิดแล้ว ผักคุณตู่ ผักนางตู่ หญ้านี่ก็ กวนมาสามไว้ถ้าตัดให้งัวกิน บักมี่ ก็เหี่ยวจักหน่อยก็บ่เป็นหยัง ติด สิติดอยู่ดอกเบิ่งทรง ปลูกพริกไว้นี่ก็ได้เก็บอยู่เด้อพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อจักหน่อยนี่ ได้เก็บหมากพริกผักพายเด้ หญ้า หญ้ากับข้าวนี่ โอ้ย ไร่นี่พี่น้อง <laughs> แดงแดงบ่แม่นข้าวเด้อนั่นหญ้าเด้อ ดอกหญ้าเด้อ แต่ฝั่งนี้สูงงามอยู่นี่ สูงงามสวย ต้นบักม่วงปลูกไว้รอบที่แล้ว แม่นหยังล่ะมากินใบมัน แม่นหยังมากินใบมันน้อ โอ้ หญ้างามแล้ว พามาเบิ่งต้นนี้ อู้ย สะออนพี่น้อง ต้นนี้งามคัก ป๊าด ต้นนี้งามคัก สิได้กินหมากแล้วเดะนี่ ปลูกไว้ปีเดียวได้กินหมากโลด เพราะมันเป็นอั่น ตอนกิ่ง เป็นต้นตอนกิ่ง ทางนั้นนาเพิ่น นาน้องชายแม่อยู่ต่อกัน เขตต่อแดนของเพิ่นก็สิหลายแหน่ เพราะนาเพิ่นกับนาเมียเพิ่นต่อกันเนาะ น้ากับ กับแฟน น้า นาแกสิต่อกัน ก็เลยหลายพู้นล่ะค่ะ ฮอดต้นยูคาพู้นล่ะนาเพิ่น อ่า บรรยากาศครับพี่น้องคะ สวยงามตามท้องเรื่อง บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาแสนสบาย แสน สบายตาสบายใจ สุดยอด สุดยอดของบรรยากาศนะคะ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง หนาบ่พี่น้อง ต้นนี้อันไฮ่นี่เพิ่นอันหยอดก่อนหมู่ เลยหนาแรง อึบ อึบ เถียงนาน้อย เถียงนาน้อย เนี่ย อยู่ในนี้ก็ ก็มีปลาเด้พี่น้อง เลี้ยงปลาไว้คือกัน มีปู มีปลา มีกุ้ง มีหอย มีปู มีปลา ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก ก็หน่อไม้อัน หน่อไม้เลี้ยงน้องคือกันกับอยู่เรือนล่ะ แต่ว่าเพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นบ่ค่อยงามปานใด เพิ่นก็เลยลำน้อย แต่กำลังปลงหน่อ ปลงหน่อให้เพิ่น ให้เพิ่นสูง ให้เพิ่นยาวซะ จักหน่อยจั่งสิให้พ่อมาตัดออกซุมนี้ ซุมมันแก่นี่ตัดออกไปนำ มันสิได้เกิดลูกเกิดเต้า สิได้เกิดหน่อให้ได้กิน อันนี้บักถั่วพุ่มพี่น้อง บักถั่วพุ่ม บ่ทันได้เป็นหมากทางพู้นก็มีเดะบักถั่วพุ่ม แต่ว่าหญ้ามันเกิดหลาย ตอนนี้มันคลุม หญ้าคลุมมันหมด ผักบุ้งนี่ก็เอามาปลูกไว้ เอามาลงอันนี้ไว้ มันก็ทาวไป งามเดะพี่น้องผักบุ้ง ปลูกธรรมชาติ บ่ได้ใส่ปุ๋ย ผักบุ้งลอยน้ำ ไปเอาอยู่หนองเขาเจ้ามาเสียบไว้ มันเป็นผักบุ้งอันที่มีดอกไหมครับ ผักบุ้งบำรุงสายตาไหม มันคือ คือความอบอุ่นในสายตานะคะ เห็นแล้วคักพี่น้อง เห็นแล้วก็โอ้โห ก็เลยทีเดียวนะคะ เนี่ยใบม่อน มอนเบอรี่ ต้นม่อนก็ปลูกไว้เด้อพี่น้อง ปลูกไว้ซุอันซุอย่าง ตัดหญ้าตัดยุงไว้ให้งัวกินยามมื้อแลง ตัดยามมื้อแลงไว้ให้มันกินยามมื้อเช้า เนี่ย ต้นนี้เขามาปลูก ซื้อมาปลูกล่าสุด มันหายังบ่ทันได้ปลง มีการสาขาอยู่ ใส่ต้นชมพู่ คือบ่เห็น
แซ่บเด้ เดี๋ยวกำลังขึ้นหัวเจ้า
อ้าว สำหรับคลิปนี้นะคะ สิล สิจบไว้ส่ำนี้ก่อน ฝากพี่น้องกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ของขนส่งน้อยเพชรลำเพลินก็สิเฮ็ดคลิปมาสู่พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะคะ พี่น้องเฮา สำหรับพี่น้องก็ฝากพี่น้องนำแหน่เด้อนะคะ ฝากพี่น้องกดติดตามขนส่งนำแหน่นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า